สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวเปรียบเทียบคู่นะครับผมในการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix Zero สามสิบ ห้าจี ผมชิปตัวนี้ผมตัว Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ RAM สิบสอง ROM สองห้าหก กับเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Honor เก้าศูนย์ ห้าจี ครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ตัว Snapdragon เจ็ด นะครับผม Gen หนึ่ง ตัวนี้ RAM สิบสอง เหมือนกัน ROM สองห้าหก เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ผมราคาที่พีซื้อมา แปดพันสองร้อย บาท ตัวนี้ราคาที่พีซื้อมาคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แถมนาฬิกาตัว Honor Watch สี่ นะครับ ตัวนี้จะแถมนะ จริงมันก็ใกล้เคียงกันครับผมกับราคาจริงๆก็ไม่แตกต่างกันมากมายกับราคาหรอก พี่จะขอพูดว่าสเปคเป็นไงบ้างสำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับ พี่จะขอรีวิวเรื่อง body ก่อน ถ้า body มุมมองจริงๆเนี่ยแล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวพี่ชอบฝาหลังของตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหมว่าฝาหลังคือมันเป็นแบบคล้ายๆหนังครับ feeling ในการสัมผัสของฝาหลังก็คือมันสัมผัสดีมาก คือมันนุ่มมือดีจริงมากเลยครับผมในการสัมผัสฝาหลังอ่ะพี่ชอบตัวนี้มาก ดีไซน์ครับ แต่ถ้าโมดูลกล้องนะครับแล้วแต่คนชอบเลย อันนี้จะเป็นแบบวงแหวนนะครับสองวง แต่ดีไซน์ด้านหลังตัวนี้ก็สวยนะ นี่ครับ เห็นไหม คือเป็นแบบมีสีสันครับลวดลายของของสีสันดีมาก นี่ครับสกิว่า Honor นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเป็นแบบแบบแนวแบบเท่อะสวยงามมากเลยอะเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นหนังแบบนี้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็ในส่วนนะครับผมตรงโมดูลกล้องนะแล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้จะเป็นวงแหวนแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผมเน้นในการใช้เรขาคณิต แล้วก็ความแบบหรูหราดีครับผมในการใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นตัววงแหวนนะครับสองวง ก็ดีไซน์แล้วแต่คนชอบครับนี่ตามที่เราชอบเลยว่าจะแบบไหน ส่วนตัวก็มันสวยงามทั้งสองดีไซน์เนี่ยถ้าพี่เลือกนะพี่ให้พี่ให้ตัว Zero สามสิบแล้วกันครับในการใช้งานตัวดีไซน์มันจับแล้วมันรู้สึกถึงความพรีเมียมมากกับราคาที่ แปดพัน กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากครับกับวัสดุที่ให้มานี่เป็นพลาสติกนะครับผมนี่ผมมาดูกล้องมาดูด้านข้างนะครับผมกับตัวนี้ ก็ปุ่มเหมือนกันเลยครับผมตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนครับ ตัวนี้ลำโพงสองตัวนะครับผมของ Zero เป็นลำโพงแบบ บี ที เอส สองตัวคุณภาพเสียงโคตรดี อันนี้ลำโพงหนึ่งตัวนะครับ นี่เห็นไหมลำโพงหนึ่งตัวด้านล่างผมพอร์ต Type C เหมือนกันซิมสองซิม Nano SIM เหมือนกันทุกประการนะครับ นี่ มาดูหน้าจอนะครับผมตัวนี้ถ้าเรื่องดีไซน์เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแบบไหนนะครับผมในการใช้งานเนาะนี่ครับสแกนปุ๊บนี่ครับหน้าจอก็สวยสดงดงามจริงแล้วแต่คนชอบจริงครับหน้าจอของเจ้า Zero สามสิบ นะครับเป็นจอ AMOLED สิบ บิตเหมือนกันครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เก้าร้อยห้าสิบ นินในการสู้แสงถือว่าสู้แสงดีแล้วแหละในการใช้งานในส่วนเจ้า Honor ครับจอ AMOLED สิบ บิตเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัว เอช ดี อาร์ เหมือนกันครับ รองรับเหมือนกัน แต่การสู้แสงตัว Honor จะสู้แสงได้มากกว่าครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นินนะครับ คือสีสันของภาพจริงๆก็ไม่แตกต่างกันหรอก แต่ความคมครับ Honor จะชนะเรื่องความคมของหน้าจอ เพราะใช้หน้าจอแบบ สอง เค นะครับผมในการใช้งาน แต่สีสันของภาพดูครับ ให้ดูใกล้ คือผมชอบ Honor อ่ะ รู้สึกว่า Honor ครับผมในการดีไซน์หน้าจอ มันเป็นแบบโค้งมนรอบทิศทางครับ ขอบจอด้านบนด้านล่างมันจะบางครับ แต่เอาจริงมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก แต่พีชอบในตัว Honor ที่ดีไซน์บริเวณขอบบนขอบล่างมันดีไซน์สวยอ่ะ เอาตรงๆแต่จริงๆอ่ะมันแล้วคนชอบเนาะ แต่พีว่าไม่แตกต่างกันหรอก แต่ถ้าเลือกจริงๆในการดีไซน์หน้าจอพีให้ตัว Honor ชนะนะครับผมในการดีไซน์บริเวณหน้าจอและการจับในการจับในการใช้งานจริงๆเนาะนี่ ต่อไปครับพีจะพูดถึงในการใช้งานเรื่องเสียงแล้วกันครับ ว่าเสียงเป็นไงบ้างกับทั้งสองตัวนี้เนาะลำโพงนี้เป็นลำโพงสองตัวนะครับผม ดี ที เอส ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงหนึ่งตัว ซึ่งเสียงครับไม่สู้ตัวเจ้า Zero สามสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พีให้ตัว Zero ชนะขาดเลย พี่จะเปิดลำโพงให้ดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างนะครับ แฟร์ๆเลยเปิดให้ดูนะตอนนี้เลย นี่ครับ ก็เปิดให้ดูเลยครับผม ดู
Even when you
อันนี้จะเอาตัว Zero ก่อนนะครับ เปิดสูงสุดเลย ดูครับ
even when you feel slow, you
ดูเสียงมันแบบ
go.
โอ้เสียงดีมาก
You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,
โอ้เสียงโคตรดี
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been
แล้วดูเสียงเจ้า Honor นะครับ
still go. Even when you feel slow, you can still go.
มันคนละอย่างกันเลย ครับ คนละอย่างกันเลย
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
ให้ตัว Zero ชนะขาดนะครับผมในเรื่องลำโพงบอกเลยว่าลำโพงสองตัวเสียงดี มากดู
Doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
ตัวไมค์พีจับอยู่ที่เดียวกันนะครับ ตอนนี้ดู
Go,
เห็นไหม
go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making
คือเสียงของ Honor ลำโพงหนึ่งตัวครับ เวลาเล่นเกมปัญหาเลยครับ เราเล่นตัว พับ จี Mobile แบบนี้ครับ มันจะไม่มีซ้ายขวาครับ เวลาศัตรูมาทางขวาอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเป็นขวาหรือซ้าย ซึ่งลำโพงสองตัวของเจ้าตัว Zero สามสิบ คือดีมากครับ เวลาผมเล่น พับ จี ปั๊บ มันรู้ว่าตำแหน่งของศัตรูเราอยู่ฝั่งไหน ซึ่งสองตัวดีกว่าหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นลำโพงเล่นเกมฟังเพลงตัว Zero สามสิบ ได้เปรียบมากครับในการใช้งานครับ ต่อไปพีจะพูดถึงในเรื่องการใช้สีสันหน้าจอแล้วกันครับ ว่าตัวไหนสีสันหน้าจอแบบ AMOLED ที่สวยงามครับ นี่ให้ดูเลย เปิด สี่ เค นี่ครับ เปิด สี่ เค ให้ดูกันเลยครับ นี่ปึ๊บ ตัว สี่ เค ครับ ให้ดูครับว่าในการเปิดนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ stop ไว้ ในการเปิดสามารถเปิดได้เหมือนกันเลย สี่ เค หกสิบ เฟรม อันนี้ก็ สี่ เค หกสิบ เฟรม เหมือนกันทุกประการนะครับ เหมือนกันเลย เดี๋ยวพี่ขอเปิดเลยนะครับ ปึ๊บ เลื่อนเลยครับ เลื่อนเลย ขอขยายจอครับ กดเลยนะครับ ดูครับ คือบอกเลยว่าตัว Honor กินขาดมากครับ เรื่องหน้าจอสู้แสง นี่ครับ ตามที่เห็นเลยว่าตัว Honor ให้เป็น the best ในเรื่องหน้าจอเลยครับผม นี่ พี่มอบให้เลยว่าเป็นตัว the best ในเรื่องหน้าจอ หน้าจอสีสวย มันคมชัด มันดู smooth ตา ในส่วนของเจ้า เห็นไหมครับ Infinix เริ่มมีอาการกระตุกแล้ว ซึ่งตัว Dimensity มัน render ไฟล์ตัว สี่ เค หกสิบ เฟรม ยังไม่ได้ที่ควรครับ อันนี้เหตุการณ์จริงๆเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าเน็ตเดียวกันนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันก็คือ Wi-Fi ห้า เห็นไหม ตามที่ภาพเลยครับ ตามที่เห็นเลย อาจจะรออัปเดตในอนาคตเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ เรื่องสีสัน ก็เห็นเลยครับว่าตัว Render สี่ เค มันอาจจะยังไม่ได้สู้ตัว Honor นะครับผม ในการใช้งานตัว เอช ดี อาร์ เนาะ แต่ก็ถือว่าสำหรับ P ก็เหลือๆครับ ในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่า สำหรับดูคอนเทนต์ดูคอนเทนต์อื่นๆมันเป็นไงบ้างเนาะ นี่ดูตรงนี้เนาะ ดูครับ ให้ดู นี่ครับ สังเกตไหมว่าอันนี้พี่ปรับแสง auto แบบให้มันเท่าๆกันนะครับ สังเกตว่า Honor ครับผมสีสันของภาพออกมาได้อย่างดีมาก พี่ขอเปิดแสงแล้วกันนี่ครับ เปิดให้ดู อันนี้พี่เปิดครับ เห็นไหมพี่เปิดครึ่งเดียวเท่าๆกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็เปิดเหมือนกัน ดูครับว่าสีสันของหน้าจอตัวไหนสวย นี่ครับยืนยันอีกทีว่าตัว Honor กินขาดครับ แต่เรื่องเสียงตัว Zero สามสิบ กินขาด มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาครับว่าเอาตัวไหนเนาะในการใช้งาน นี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการเลื่อนไปเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดนี่แล้วกันเนาะ นี่ครับ เปิดตัวเหมือนกันเลย คุณภาพในการรับชมครับ เอาแบบสูงสุดไปเลยครับ นี่ปึ๊บ คุณภาพในการรับชมก็เลื่อนลงมาครับ เป็นตัว เอช ดี อาร์ สี่ เค อันนี้ก็เหมือนกัน เปิด สี่ เค ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขยายครับ เห็นไหมว่าคุณภาพ ตัว เอช ดี อาร์ ครับ คือแบบ โอ้โหแบบ สีสันของภาพว่าพูดตรงๆนะ ตัว Honor ทำงานดีมาก สีดำคมกริบดีมากครับ ในส่วน Zero สามสิบ ก็ทำงานดี แต่อาจจะไม่สู้ตัว Honor เก้าสิบ เนาะ นี่ครับ นี่ให้ดูเลย ก็ประมาณนี้ครับผมในเรื่องการใช้งานนะครับ ในเรื่องการเปิดจริงๆอ่ะตัวนี้ต้องอัปเดตก่อนเนาะในอนาคต เพราะว่าความ smooth ของการเปิดตัว สี่ เค อาจจะมีอาการกระตุกเนาะในการใช้งาน ต่อไปครับจะพูดถึงเรื่องกล้องแล้วกันครับ ตัวกล้องหลังนะครับผมทั้งสองตัวนี้ ตัวนี้สูงสุดก็คือสามารถถ่ายได้สูงสุดกล้องหลังครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านมี โอ เอส นะครับผมในการถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรม ในส่วนของเจ้า Honor เก้าสิบ ห้า จี ครับถ่ายได้สูงสุดก็คือ สี่ เค สามสิบ เฟรม กล้องหลังครับถ่ายสูงสุดก็คือ สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งถ้าเรื่องความชัดยังไงตัว Honor จะถ่ายรูปสวยกว่านะครับ เพราะว่า สองร้อย ล้านนะครับผมจะให้ดูว่าในการถ่าย สองร้อย ล้านเป็นไงบ้างครับผมในการที่พีไปถ่ายมานะครับ นี่ปึ๊บ นี่เพราะว่าพีชันนิ้วนี้เนาะ นี่ครับในการถ่ายเนาะให้ดูครับ พีจะตั้งค่าตัวนี้เป็นเหมือนกันเลย ในการถ่ายให้มันคมชัด เหมือนกันนี่ครับ ก็เป็นความละเอียดสูงเนาะเหมือนกัน พี่จะกดถ่ายเห็นไหมครับว่า skin tone ของ Honor นี่อมเหลืองมาก ไม่สมจริงเลยให้ดูเลยนะณปัจจุบันนี้นะตอนนี้เลยเนี่ย ไม่ได้ Honor นะครับผม คือของตัว Infinix มันอมเหลืองมาก Honor นี่สีสันสีขาวนี่แบบสวยเลยเอาตรงนี่หน้าจอตรงนี้เห็นจริงๆครับ กดให้ดูปึ๊บ เห็นไหม คือ Honor กินขาดมากครับกับซอฟต์แวร์การถ่ายรูป ใครชอบถ่ายรูปยังไงตัว Zero นี่ไม่สู้ Honor แน่นอนครับ กล้องหลังคือไม่สู้ Honor แล้วแหละ เมื่อกี้พูดว่าตัว Honor กล้องเหลืองพูดผิดนะครับ จริงๆตัว Infinix นะครับ กล้อง กล้องอมเหลืองมากครับ นี่ปึ๊บ ถ่ายคนครับ ใกล้ๆให้ดู แต่ เอ ไอ ของ Infinix เก่งนะ แต่เรื่องกล้องนี้บอกเลยว่าตัว Honor นี่กินขาดครับ skin tone แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ส่วนตัวพีให้ Honor ชนะครับ skin tone ของตัว Zero ก็สวยงาม แต่ก็แพ้ ถ้าพูดตรงๆเนาะก็แพ้ นี่ครับ นี่ครับ ก็แพ้เลยแหละ นี่ เห็นไหม ความคม อันนี้ถ่ายเหมือนกันครับ แต่สีสันของ Honor นี่กินขาดมากเลยอ่ะ โห สวยงามมาก นี่ครับที่พีไปถ่ายมาให้ดู นี่ครับ เห็นว่า skin tone จริงๆมันก็สวยพอกันแหละแล้วแต่คนชอบครับ แต่เมื่อถ่ายจริงๆแล้ว ถ้าธรรมชาติยังไงตัว Honor ก็ยังสวยกว่า พูดตรงๆเนาะ Honor ก็ยังสวยกว่ามากอะครับผม นี่เห็นไหม สีสันแต่ความคมความมืดน่ะ ตัว Zero ก็ทำได้งานได้ดีนะ ไม่ได้ขี้เหร่ นี่ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้เลนส์ซูมสังเกตไหมว่าเลนส์ซูมครับ ตัว Zero มันมี noise ตรงแดงๆครับ ในส่วนตัวนี้ทำงานดีมาก นี่ จริงๆไม่มีภาพแดงๆนะ อาจจะเป็น bug ก็ได้ครับผม พื้นหญ้าเป็นแดงๆหมดเลยเห็นไหมเป็นแตกๆดูครับ ในส่วนตัวนี้ไม่เป็น คือซอฟต์แวร์มันยังแบบ error อยู่ครับผมกับเจ้า Zero ตัวนี้เนาะ เรื่องกล้องนี้กล้องหลังพีให้ตัวเจ้า Honor กินขาดครับ ถือว่า ตัว Zero ต้องปรับปรุงเรื่องกล้องหลังเนาะอาจจะยังไม่ชนะตัว Honor นะครับผมในการใช้งานเนาะ นี่ก็สภาพจริงนะครับที่พีไปถ่ายมานะครับ แล้วก็เรื่องกล้องหน้านะครับว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานตัวนี้เนาะสำหรับกล้องหน้าพีมองว่านะครับผมให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างกับกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านเหมือนกันเลยนะครับ นี่กล้องหน้าก็เป็นเจาะรูเหมือนกัน ดีไซน์ก็สวยพอกันครับ ให้ดูครับว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง ถ่ายให้ดูก่อนเนาะเป็นเรียวเลย สลับครับ ในส่วนนี้มันเป็นมันมี เอ ไอ นะครับ นี่ ก็ถ่ายตอนนี้นะครับผม อันนี้ถ่ายให้ดูเรียวๆเลยครับผม เพราะว่ามันต้องเรียวเนาะให้ดูเนาะ นี่ ให้ดูครับ อันนี้เป็นแบบหมวดธรรมดานะครับ เห็นไหมว่า ซอฟต์แวร์ของ Honor มันดีกว่ามากๆครับ ภาพมันเนียนมันนวล ในส่วนของเจ้าตัว Zero ก็ทำงานดีมากเลยนะ ผิวมันสมจริงดีครับแล้วแต่คนชอบ จริงๆอ่ะกล้องหน้าถ้าเลือกใช้จริงๆอ่ะพีชอบ skin tone ของ Honor นะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง แต่อันนี้ครับ มันออกอมเหลืองซีดๆอ่ะมันเป็นสไตล์ตั้งแต่รุ่น Note สามสิบ แล้ว ผมหวังว่าตัว Infinix จะปรับปรุงในเรื่อง skin tone ของการถ่ายรูปเนาะ แต่ก็ว่าครับเอกลักษณ์ของค่ายนี้เนาะในการใช้งานแต่ก็ถือว่าสวยงามนะ นี่ครับ นี่ให้ดูเลยพีไปถ่ายมาแล้วกันครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับ ไปถ่ายมาแล้ว ดูแล้วกันครับ สำหรับตัวกล้อง ก็ถือว่าสวยสดงดงามครับ ทั้งสองคู่แล้วแต่คนชอบเนาะนี่ครับที่ไปถ่ายมา นี่ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมว่า skin tone ของ Honor เอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ Honor จะเก็บรายละเอียดของภาพได้อย่างชัดเจนมากกว่านะครับ นี่ คือ Honor Honor นี่สมจริงมากในการใช้งาน ในส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอแล้วกันครับ ถ่ายวิดีโอเนาะนี่ครับ จริงๆเห็นไหมห้าสิบล้าน เดี๋ยวพี่จะเปิดความชัดให้ดูว่าสูงสุดในการถ่ายชัดๆมันเป็นไงบ้าง นี่ครับ ชัดๆไปเลยกล้องหน้านี่ครับ อันนี้เลนส์ ultra wide เห็นไหมได้เปรียบอีกแล้วครับ นี่ ชัตเตอร์เร็วก็คือตัว Zero นะเร็ว เห็นไหม Honor ทำงานดีกว่ามากเลยครับ โห Honor ดีมากเลยกล้องหน้าชอบ Honor กินขาดครับกล้องหน้า ในส่วนวิดีโอครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้มาก เป็นการชูธงมากก็คือใช้ตัว สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ นี่ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับสำหรับกล้องหน้า ซึ่งได้เปรียบแน่นอนครับ frame rate เยอะมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับผม เพราะว่ามันก็สามารถเอาไปตัว slow motion เวลาบันทึกวิดีโอได้ครับ นี่ เห็นไหมอันนี้คือสูงสุดก็คือ สามสิบ เฟรม สี่ เค นะครับ ตัวนี้คือสามารถถ่ายสูงสุดก็คือ สี่ เค หกสิบ เฟรม เดี๋ยวพี่ขอถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกันไหมระหว่างถ่ายสูงสุดของรุ่นนี้เลยครับ สวัสดีครับ พีเพบันทึกกล้องหน้าผมในความละเอียดสูงสุดของทั้งสองรุ่นนะครับ ขยับไปขยับมาเขย่ากล้องครับ ดูว่าเป็นไงบ้างปึ๊บ ไมค์ก็ตามนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ เปิดให้ดูตอนนี้เลย เรียวๆเลยครับผม ดู ให้ดูของ Honor ก่อนนะครับ
ผมในความละเอียดสูงสุดของทั้งสองรุ่นนะครับ ขยับไปขยับมาเขย่ากล้องครับ ดูว่าเป็นไงบ้างปึ๊บ ไมค์ก็
เอาจริงนะ ผมชอบ skin tone อันนี้ของตัวนี้นะ
ความละเอียดสูงสุดของทั้งสองรุ่นนะครับ ขยับไปขยับมาเขย่ากล้องครับ ดูว่าเป็นไงบ้างปึ๊บ
Honor กินขาดอีกแล้วครับ กล้องหน้า Honor กินขาดขนาดถ่ายได้แค่ สามสิบ เฟรม แต่คุณภาพของ Honor คือมันดีกว่ามากๆครับในผมในการใช้งาน คืออันนี้ไม่อวยครับ
สวัสดีครับพีเพผมในความละเอียดสูงสุดของทั้งสองรุ่นนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้อวยค่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าซอฟต์แวร์จริงๆนะ Honor ซอฟต์แวร์ดีมากในการใช้งานตรงๆเลยว่า Honor กินขาดครับ เรื่องกล้องหน้าจบครับ Honor กินขาดจริง ให้ดูอีกทีครับ ไปทดสอบมาข้างนอก
สวัสดีครับ
นี่ครับเสียงไม่ดีกว่าตัว Zero มากๆเลยแหละ
พีเพผมมาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้อง หน้าผม
สวัสดีครับ
สี่เคสามสิบ
นี่
เฟรมนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดูครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เสียงจาก Honor เก้าศูนย์ ห้า จี นะครับ ต่อ
เห็นไหมว่าเสียงดีไหมครับ เสียงเสียงตัวไมโครโฟนดูดเสียงดีมาก
พีเพผมมาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผม สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสียงจาก Honor เก้าศูนย์ ห้า จี นะครับ ต่อไปคือเสียงจาก ไมค์ built-in ของตัว Infinix Zero สามศูนย์ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คือเสียงจากไมค์บินของตัว Infinix Zero สามศูนย์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดพี่ขอกระโดดเลยนะครับ
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด พี่ขอกระโดดเลยนะครับ
ดูครับว่าผมจะกระโดดนะครับ
หก เจ็ด แปด พี่ขอกระโดดเลยนะครับ โอ้
บอกเลยว่า
โอ้สวัสดีครับ พีเพผมมาทดสอบในการ
ตัว Honor กินขาดครับ เรื่องการถ่ายวิดีโอ มาดูกล้องหลังนะครับผม สี่เค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พีผมมาทดสอบในการถ่ายวิดีโอครับ ตัววิดีโอกล้องหลังครับผม สี่ เค สามสิบ เฟรม ระหว่างตัว Honor เก้าศูนย์ ห้า จี กับตัว Infinix Zero สามศูนย์ ห้า จี นะครับ นี่ ครับ ก็โหแต่ตัว Infinix จัดแสงสีดีมาก เดี๋ยวพี่จะขอกระโดดดูครับว่าเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ อันนี้คือทดสอบในการกระโดดครับผม นี่
พี่ผมมาทดสอบในการถ่ายวิดีโอครับ
สวัสดีครับพี่ผมมา
ให้ให้ดูพร้อมๆกัน แต่เรื่องเสียงตัวไมโครโฟนครับ ดูดเสียงดียังไงก็ไม่สู้ Honor นะครับ
สวัสดีครับพี่ผมมาทดสอบในการถ่ายวิดีโอครับ
สวัสดีครับพี่ผมมาทดสอบในการถ่ายวิดีโอครับ
ตัววิดีโอ
ตัววิดีโอ
กล้องหลังครับผมสี่เคสามสิบเฟรมระหว่างตัว Honor เก้าศูนย์ห้าจี
กล้องหลังครับผม สี่เคสามสิบเฟรมระหว่างตัว Honor เก้าศูนย์ห้าจี กับตัว
กับตัว
นี่ให้ดูเลย
Infinix Zero สามศูนย์ห้าจี
Infinix Zero สามศูนย์ห้าจี
นะครับ
นะครับ
ครับ
Honor ดีกว่าเยอะอ่ะ
ก็โหแต่ตัว Infinix จัดแสงสีดีมาก เดี๋ยวพี่จะขอกระโดดดูครับว่าเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ
<laughs>
อันนี้คือทดสอบในการกระโดดครับผมนี่
Infinix นี่มี โอ เอส นะ แต่การถ่ายวิดีโอไม่สู้ Honor เห็นไหมครับว่าคุณภาพของเลนส์โอ้ Honor ทำดีมากอ่ะ บอกเลยว่าชื่นชมตัวกล้องหลังกล้องหน้าวิดีโอ ตัวกล้องให้ตัว Honor ชนะไปเลยครับ กล้องหน้ากล้องหลังวิดีโอทุกอย่างชนะไปเลยครับ ไม่พูดถึง frame rate ว่า สี่ เค เฟรมเท่าไหร่ แต่ตัว อี เอส ของตัวซอฟต์แวร์ Honor ทำงานดีมาก อันนี้พี่ยืนยันเลยว่าดีจริงครับ เรื่องกล้องนี่หายห่วงครับ ให้ Honor เป็นฝ่ายชนะครับในรอบนี้ หวังว่าตัว Zero สามสิบ จะอัปเดตในอนาคตเนาะในการใช้งานครับ ต่อไป ซี พี ยู ครับ การจัดการความร้อนพีเล่นเกม อาร์ โอ วี นี่ครับ อาร์ โอ วี เท่ากันปรับได้สูงสุด Genshin Impact เหมือนกันปรับได้สูงสุด ตัว พับ จี เหมือนกันครับ พอๆกันความกดในการทัช gyroscope ไม่ได้แตกต่างกันในการใช้งาน Free Fire Map ปรับได้สูงสุดเหมือนกันทุกประการบอกเลยว่าลื่นเกือบๆเท่ากันครับ แต่มันจะมาตัดสินใจก็คือการใช้งานในเรื่องความร้อน ถ้าเรื่องความร้อนตัว Honor ร้อนมากๆครับ เล่นไปไม่ถึง สิบ นาที ความร้อนเกือบ สี่สิบ ถ้าปรับจริงๆอ่ะ คือพี่อย่ายิงตัวปรับด้วย ยิงตัวองศาด้วย สี่สิบ องศานะ เรื่องจัดการความร้อนตัว Zero สามสิบ ชนะแน่นอนครับ จัดการความร้อนดีมากกับ ซี พี ยู ตัวนี้ผมตัว Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ บอกเลยว่าจัดการความร้อนเล่นเกมคือดีมาก The best มาก ในส่วนเรื่องการเล่นเกมครับ หัวแตกจริงลื่นทุกอย่างเหมือนกันครับ แต่มันมาตกที่ความร้อนครับ รุ่น Honor เก้าสิบ นี่ร้อนมากในการเล่นเกมเรียกว่าปรับกลางๆต่ำๆทุกตัวแล้วกันเนาะในการใช้งานเนาะบอกเลยว่าเล่นเกมเนี่ยแนะนำให้ปรับต่ำๆกลางๆ พอดีครับในการใช้งานตัวนี้เนาะต่อไปครับ พีจะขอพูดถึงในเรื่องในการใช้งานเรื่อง โอ เอส แล้วกันครับ ตัวนี้ผมใช้งานเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน ตัวนี้ใช้ตัว Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับผมในการใช้งานนี่ครับ นี่ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ในส่วนตัวนี้ผมเปิดให้ดูเลยครับ เกี่ยวโทรศัพท์นี่ครับ ตัวนี้ใช้ตัว นี่ครับก็ Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง Android เวอร์ชันสิบสาม เหมือนกันทุกประการนะครับผมในการใช้งาน แรม สิบสอง ROM สองห้าหก ตัวนี้เพิ่มได้ก็คือบวก เจ็ด ตัวนี้เพิ่มได้คือบวก เก้า ซึ่งตัวตัวแรมพาร์ทตัวนี้จะเพิ่มได้เยอะกว่านะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าพูดถึง ROM น่ะพีมองว่า ROM น่ะของตัว Honor จะชนะนะครับ ROM คือมันมีความเสถียรมันมีความ smooth มากในการใช้งาน ROM นี่คือดีจริง Honor นี่พียกให้เป็นตัว ROM ที่ดีมากแต่เรื่องการแบบใช้งานลูกเล่นยังไงก็ไม่สู้ตัว Zero ลูกเล่นจริงๆไม่สู้ตัว Zero แต่เรื่อง ROM ตัว Honor ได้ครับ ROM Honor ดีมากดีมากครับ frame rate แค่ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แต่รู้สึกว่าในการ touch มันติดนิ้วกว่าตัว Zero นะครับผมในการใช้งานเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าตัว Facebook เป็นไงบ้างนะครับนี่เปิดให้ดูเลยว่า Facebook เห็นไหมเห็นไหมครับจริงๆก็ไม่แตกต่างกันหรอกแต่พีชอบความ smooth ของการใช้งานของเจ้าตัว Honor มากครับในการใช้งานรู้สึกว่า Honor ไม่ได้ลำเอียงนะคือ Honor Honor ครับมันมีความ smooth ความแบบลื่นไหลมากในการใช้งานแต่ครับผมในเรื่องการแจ้งเตือนทำไมพีคิดว่าตัว Zero มันแจ้งเตือนดีกว่าตัว Honor อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลใดแต่จริงๆน่ะพีมอบให้ในการแจ้งเตือนมอบให้ตัว Zero ครับแจ้งเตือนเด้งดีมากในการใช้งานเนาะจริงๆอ่ะโอเคมากครับแล้วก็ต่อไปครับพีจะขอพูด ultra wide ก่อนซึ่งลืมแล้วกันครับว่าตัว ultra wide ผมในการใช้งานนี่ครับปึ๊บปรับกล้องครับปึ๊บปรับเป็นกล้องหลังนี่ครับ ultra wide นี่ครับเลนส์ ultra wide ผมเห็นไหมว่าในการถ่ายวิดีโอครับอันนี้ได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ พี่ก็มองว่าตัว Honor อ่ะความคมชัดของนี้ ultra wide ดีกว่ามากในการใช้งานเนาะนี่ครับวิดีโอก็เหมือนกันเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนี่ครับวิดีโอปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับว่า ultra wide ครับผมตัวของตัววิดีโอชนะใสๆอ่ะนี่ครับให้ดูเลยนี่ตัว Honor ทำงานได้ดีอ่ะแต่รู้สึกว่า ultra wide ของสีสันของภาพตัวนี้ค่า F มันจะรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นนะครับถือว่าแต่เอาจริงๆมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกแต่เรื่อง skin tone นะแต่คนชอบส่วนตัวพีมองว่าตัว Honor ก็ทำงานได้ดีชนะกันนิดนึงแล้วกันครับให้ Honor แล้วกันนิดนึงแล้วกันเนาะในการใช้งานเนาะนี่ในเรื่องลูกเล่นครับถ้ามองลูกเล่นนะครับนี่ให้ดูลูกเล่นก็ยังไม่สู้ตัว Honor ครับ Honor มีฟังก์ชันต่างๆครบมากครับในการใช้งานนี่ให้ Honor เนาะในการใช้งานตัวนี้ครับต่อไปครับ P จะพูดถึงในการชาร์จความเร็วในการชาร์จตัวนี้ผมตัว Zero หกสิบแปด วัตต์ตัวนี้ผมในการ fast charge คือ หกสิบหก วัตต์มองว่าในการชาร์จก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับแค่สองวัตต์นะถือว่าความเร็วการชาร์จก็ให้เสมอกันแบตเตอรี่ครับผมอึดเหมือนกันหนึ่งวันเท่ากันครับให้เท่ากันเลยในการใช้งานดู Netflix เป็น แอล หนึ่ง ไหมให้เท่ากันไหมดูครับ แอล หนึ่ง เหมือนกันตกลงเท่ากันครับ นี่เลยในการใช้งานบอกเลยว่ามันครบในการตัดต่อวิดีโอนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าในการตัดต่อวิดีโอใน LumaFusion เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่จะให้ดูนี่ครับปึ๊บเราย้อนกลับปึ๊บนี่ครับคือเราต้องการตัดต่อวิดีโอใน LumaFusion ที่พีใช้ประจำนะครับผมในการตัดต่อพี่ให้ดูเลยนี่ครับก็สร้างโปรเจกต์ใหม่เลยครับผมคือหลายคนถามว่าเป็นไงบ้างกับการตัดต่อ อันนี้เป็นไฟล์ที่พีถ่ายมาเป็น สี่ เค เลยนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ จะทำให้ดูเลยนี่ครับ สี่ เค ที่เราเอามาปึ๊บปึ๊บสร้างโปรเจกต์นี่ครับปึ๊บนี่ครับ ก็ลื่นไหลปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพี่จะซอยคลิปนะครับ อันนี้คือ สี่ เค นะครับปึ๊บซอยคลิปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพี่ก็จะจับกล้องหน้ามาใส่ครับแทรกเป็นไฟล์ สี่ เค นี่ครับ แล้วเรามาเล่นดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพีผม
สวัสดีครับ
เห็นไหม
มาทดสอบในการถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ พีเพผมมาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผมสี่เคสามสิบเฟรมนะ
สวัสดีครับพีเพผมมาทดสอบในการบันทึกวิดีโอ
ถือว่า render ไฟล์ตัว สี่ เค ในการตัดต่อ แต่ความ smooth พีให้ตัว Honor นิดนึงแล้วกันครับ แต่ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่นะ ในการตัดต่อวิดีโอใน LumaFusion นะครับ ถือว่าสุดจริงครับ ทั้งคู่ก็ประมวลผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากในการใช้งานนะครับสรุปนะครับผมง่ายๆเลยว่าตัวไหนแตกต่างกันนะครับ ก็ลำโพง พีให้ตัวเจ้า Zero สามสิบ หน้าจอ พีให้ Honor เก้าสิบ ห้าจี นะครับ แล้วก็เรื่องกล้องหน้ากล้องหลังวิดีโอยังไง พีให้ตัว Honor นะครับในการใช้งาน แล้วก็เรื่องดู Netflix ต่างๆครับดูคอนเทนต์ต่างๆก็เท่าๆกันครับ เล่นเกมพอๆกันไม่แตกต่างกันมากในการใช้งานแบตเตอรี่ก็พอๆกันการชาร์จก็พอๆกันครับ ในส่วนหน้าจอที่แสดงผลในการสู้แสงที่กลางแจ้งยังไงตัว Honor จะได้เปรียบครับ เพราะว่า หนึ่งพันหกร้อย นินสีสันของหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับสำหรับวันนี้ครับผม PrePlay ขอจบคลิปในการรีวิวในการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ